สวัสดีค่ะ น้ำหวานภูริตานะคะ วันนี้เนี่ยหวานเองก็มีรสชาติของความคิดถึงเนี่ยมาเล่าให้ฟังนะคะ เพราะว่าหวานเนี่ยเป็นคนเชียงรายตั้งแต่เด็กใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมนูประจำที่หวานกินบ่อยๆแล้วก็คุณตาคุณยายทำให้กินบ่อยๆนะคะ นั่นก็คือผัดกะหล่ำปีหมูสับที่ต้องกินกับข้าวเหนียวเท่านั้นด้วย เป็นผัดกะหล่ำปีที่คนกรุงเทพไม่เคยกินแน่นอน เพราะว่ากะหล่ำปีมันจะเป็นแบบว่าหั่นแบบฝอยๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ทุกครั้งที่กลับเชียงรายเนี่ยก็คุณตาคุณยายก็จะทำให้กินตลอด ซึ่งมันจะมีความแบบหอมกะหล่ำปีผัดน้ำมัน แล้วก็ได้กินอยู่ในบรรยากาศของเชียงรายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้นึกถึงความรู้สึกตอนเด็กมากๆเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะมาขอร้องนะคะให้ คุณตาเชฟเอียนและคุณตาเชฟแซกนะคะ ช่วยทำให้หวานกินหน่อยนิดนึงนะคะ เพราะว่าหวานเนี่ยคิดถึงรสชาตินี้มากๆเลยค่ะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เวิร์กพอยต์ ช่อง ยี่สิบสาม ร่วมกับ บริษัท สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทจิ้วหวดจำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ
สนับสนุนโดย ด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
The Big Kitchen เปลี่ยนชีวิตพิชิตฝัน
The Big Kitchen เปลี่ยนชีวิตพิชิตฝัน สวัสดีครับพี่แซค
สวัสดีครับเชฟเอียน
พี่แซคครับโอ้โห
ครับ
ปีนี้มันจะร้อนไปถึงขนาดไหนครับพี่
โอ้โห หน้าร้อนอย่างนี้แล้วยิ่งเราเข้าไปใกล้ๆเมษายนเรื่อยๆอย่างนี้เชฟ
ครับ
เราจะยิ่งร้อนมาก
นี่ก็จะหมดมีนาแล้ว โอ้โหแต่มันมัน
ใช่ เดี๋ยวเดือนหน้าระอุกว่านี้อีกนะเชฟ
โอ้โห
เตรียมใจไว้หรือยัง
ยังเลยครับพี่
คุณผู้ชมต้องระวังรักษาสุขภาพในช่วงเวลานี้ด้วยนะครับ
ว่าแต่ว่าวันนี้พาใครมา
โอ้วันนี้แหมผมว่าในช่วงเวลาหลังๆมาเนี่ยเราเชิญสาวๆมาเยอะ
ครับ
แล้วสาวๆเนี่ยต้องมีแบบเป็นพื้นถิ่นค่อนข้างน่าสนใจด้วยสำหรับสาวคนนี้นะเธอเป็นสาวน้อยสายเหนือครับ
อืม ครับ สายเหนือ
อ่าเชียงรายเจ้าเลยอ่ะ
โอ้หลายคนนะพี่ เชียงราย
อ่า อย่างนั้นเลยนะ
ที่เดียวคุณปอ
อ่า ใช่ครับ
อ่า
ต้องเอามาหน่อยเอาใจภรรยาด้วย
ครับ อ่า
<laughs> ที่สำคัญนะ เธอเป็นนางเอกสวยมากฝีมือ เอ็ม วี ก็มีผลงานมากมาย
อืม
วันนี้ครับ ผมว่าคุณผู้ชมอาจจะต้องแบบซึ้งเมื่อเห็นหน้าเธอ
โอ้โหนี่พี่พูดมานี่ยังเดาไม่ได้เลยว่าเป็นใคร
ไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
งั้นไปดูนะครับเป็นใคร
ครับ
อยากให้เชฟเอียนนะคะกับเชฟแซคนะคะ ก็ขอให้แปลงโฉมกะหล่ำปีหมูสับของหวานอะที่มันธรรมดาใช่ไหมแต่ว่าให้มันไม่ธรรมดาให้มันดูหรูขึ้นมา
อืม
เชฟ
ครับ
กะหล่ำปีหมูสับมันไปได้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ่า
อ่า น้ำหวานภูริตาโอ้ตอนที่พี่พูดมานี่แบบว่าเดาไม่ออกเลยพอเห็นหน้าปุ๊บรู้ทันทีเลยโอ้โห
อ่า รู้เลยใช่ไหม ที่สำคัญเธอเป็นสาวเก่งนะมีธุรกิจเสื้อผ้าวัยรุ่นของตัวเองเปิดเบเกอรี่
ครับ ครับ เออ เปิดเบเกอรี่อีกด้วย
แนวเดียวกับเชฟเลยอ่ะอ๋อ
โอ้โหเป็นแบบร้านคาเฟ่อย่างนี้ป่ะครับ
ต้องเดี๋ยวต้องถามเธอว่าขนาดไหนอย่างไรผู้ชมต้องมาตามดูนะครับว่าเดี๋ยวเชฟเอียนจะเจอโจทย์พิชิตฝันอะไรครับเราปฏิบัติการกันในครัวใหญ่ครัวเตก้าร่วมสนับสนุนความอร่อยโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวครับเอาละครับได้เวลาแล้วครับที่คุณผู้ชมจะได้ไปพบกับแขกรับเชิญประจำรายการมาดูว่าน้องน้ำหวานภูริตาจะมีเมนูพิชิตฝันอะไรให้เชฟเอียนของผมได้รังสรรค์พบกับน้ำหวานภูริตาครับเชิญเลยครับ
ครับ อืม
สวัสดีครับน้ำหวาน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชฟ
ครับ
ค่ะ
เจอใกล้ๆอย่างเงี้ย
ครับ
ไม่กล้าโกรธนะ
อ้าวหือ
<laughs> แปลว่าหวานสามารถเรียกได้ต่อใช่ไหมคะ
อ๋อ แหม
โอเค
เรื่องราวของน้ำหวานทำไมครับต้องคุณตาคุณยายกะหล่ำปีหมูสับอะไรเนี่ยครับฮะ
ค่ะ อืมอืม
อือหือ
ก็มันเป็นเมนูวัยเด็กไงคะมันเป็นเมนูที่ง่ายที่สุดที่คุณตาคุณยายจะทำให้กินแล้วเราก็รู้สึกว่าเรากลับบ้านไปอ่ะเราไม่อยากเห็นคุณตาคุณยายเหนื่อย
อ่า อืม
ครับ
เวลาที่แบบว่าเรากลับไปหาแกแกเวลาแกถามว่าอยากกินอะไรตามคนแก่ถาม
อืม
อ่า
หลานอ่ะเราก็แบบ เอาง่ายที่สุดเลยเร็วด้วย กะหล่ำปีหมูสับ
อืม อ่า
กินกับข้าวเหนียว
อืม
งั้นโจทย์ที่หนูอยากได้คืออะไรครับ
ก็วันนี้นะคะอยากให้เชฟเอียนนะคะกับเชฟแซคนะคะก็ขอให้แปลงโฉมกะหล่ำปีหมูสับของหวานอะที่มันธรรมดาใช่ไหมแต่ว่าให้มันไม่ธรรมดาให้มันดูหรูขึ้นมา
อืม อืม
เชฟ
ครับ
กะหล่ำปีหมูสับมันไปได้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่กะหล่ำปีหมูสับนี่เป็นเมนูที่แบบง่ายมากๆเลยนะครับ
อ่า
ไม่แต่คราวนี้เขาใจแปลงโฉมครับพี่แซค
ให้แบบให้หรูขึ้นมาเลย
อ๋อ
ให้หรูขึ้นมาเลย
ใช่ได้ไหมคะ
โอ้ คนอื่นเขากินเขากินอะไรนะแพงๆนะนี่มากะหล่ำปีมาหมูสับ
อ่า อือหือ
มันเอาแค่นี้เองเหรอครับ
เดี๋ยว
แล้วก็ให้มันหรูแล้วก็ให้มันแบบดูมี texture หรือว่า feeling พอเอามาวางอย่างเงี้ยหวานรู้สึกว่าแบบโอโม ว้าว
โอ้
อ่
โอ้โห
โอโตเค
า
อย่างเงี้ย
ตรงนี้สิยากอะสิเนี่ย
ไอ้ที่ที่ที่แบบว่าแบบเออเพิ่ม texture รสชาติสัมผัสนี่เพิ่มให้ได้เลยกระดูกเป็นแท่งๆเลยอย่างเงี้ย
อ่า อ่าถูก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 
<laughs> ถูกไหม
ถูกใช่ใช่ใช่
เนี่ยพ่อกินนุ่มๆใช่ไหมครับกะหล่ำปีนี่ต้มหมูสับนี่นุ่มกินหมูก็อ่ะนุ่มเจอแข็งๆเลยกระดูกดีไหมครับ
อ่า
ฟันฟันไม่ต้องเอาเลยกินจานนี้เสร็จปุ๊บก็คือไปทำฟันเลยนะคะ
<laughs> โอ้โห
เปลี่ยนใจยังทันนะ
คะไม่
กลับไป
ไม่เปลี่ยนใจค่ะอยากเห็นอยากเห็นเชฟ
เอาไม่เปลี่ยนใจยัง
โอ้โห
ทำให้ได้
สองข้อนี้เจอเขาโต้กลับมาขนาดนี้แล้วนะยอมแค่นี้หรือเปล่าครับ
ใช่ ไม่ก็ขออีกสักข้อได้ไหมคะ
ฮะ อ่ะ
อีกข้อหนึ่งอีกโอ้โห
ยังไงยังไง
หรู มีหรูแล้วเนาะมี
อ่า
อ่า
แบบว่า feeling ให้ดูแบบว้าวแล้วก็อยากจะให้เสิร์ฟคู่กับแบบ
ครับ นี่
อะไรสักอย่างที่มันกินแล้วมันดูแบบพิเศษอะค่ะ
อ๋อ
ที่ไม่ใช่จาน
ที่ไม่ใช่
ช้อนส้อมผ้าเช็ดปาก
อ่าเชฟจะเอาไง
ก็บอกได้เลยว่าแบบทำอะไรที่แบบว่าว้าวเนี่ยผมว่าข้อนี้ผมไม่พลาดแน่
อ่าให้เข้าทางเขาว่า
ได้เลยใช่ไหมคะ
นะฮะ
น้ำหวานน่ะ
โอ้โห โจทย์พิชิตฝันของน้ำหวานภูริตาทั้ง สาม ข้อ ในโจทย์กะหล่ำปลีผัดหมูสับ เชฟเอียนถึงกับต้องขยี้ว่ามันง่ายมาก แต่ไอที่ยากก็คือจะทำให้มันหรูหรายังไงนี่แหละ คุณผู้ชมคิดเหมือนกันไหมล่ะครับ งานนี้ใครที่เป็นสาวกกะหล่ำปลีผัดหมูสับต้องมาจับตาดูและลุ้นกันแล้วว่าเชฟเอียนและพี่แซคจะคิดแหวกให้โลกจำและเปลี่ยนมุมมองการกินกะหล่ำปลีผัดหมูสับแบบเดิมๆเป็นอย่างไร พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาดูกันครับ
สนับสนุนโดยตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
ก็ได้เวลาแล้วที่จะไปลงครัวพร้อมเชฟเอียนและพี่แซคเพื่อจะเนรมิตกะหล่ำปลีผัดหมูสับในมุมมองใหม่ที่น้ำหวานภูริตาจัดโจทย์มาให้ทั้งคู่ได้แก้ pain point ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายดังนี้ ข้อที่หนึ่งแปลงโฉมกะหล่ำปลีผัดหมูสับธรรมดาธรรมดาให้เป็นจานหรูไม่มีใครเหมือน ข้อที่สองเพิ่ม texture ด้วยวัตถุดิบระดับพรีเมียมที่ชูรสชาติกะหล่ำปลีอย่างเป็นเอกลักษณ์ และสุดท้ายขอให้เสิร์ฟกินคู่กับอะไรสักอย่างที่ดูพิเศษอย่างน่าอัศจรรย์ และนี่ก็คือวัตถุดิบและส่วนผสมทั้งหมดที่เชฟเอียนและพี่แซคจะใช้แก้โจทย์ทั้งสามข้อ ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามขั้นตอนต่างๆกันเลยครับ
ขั้นตอนแรกเลยนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ
ครับ
เราจะทำกะหล่ำปีไว้ก่อน
ค่ะ
นะครับ
อืม
โดยการที่เราสามารถที่จะเจาะรูได้ จากนั้นแล้วนะครับเราก็นึ่ง นะครับหลังจากนึ่ง
ครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็แช่น้ำเย็นไว้นะครับเพื่อต้องการที่จะให้เขาเนี่ยหยุดทำการเหมือนกับ
อ่า
สุกต่อไปเรื่อยๆนะครับแช่น้ำเย็นแล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยๆแกะออกมาทีละแผ่นนะครับเราก็จะ
ครับ
ค่ะ
ได้เป็นแผ่นแบบนี้มาครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะมาทำไส้สำหรับกะหล่ำปีกันนะ
ค่ะ
ครับ
ครับอย่างแรกเลยผมก็จะใช้เบคอนนะครับเดี๋ยวจะให้
ค่ะ ก็คือใช้หวานหั่น
ให้น้ำ ใช่ครับให้หวานหั่นใช่เลยครับผมก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆหน่อยนึง
ใช้หวานหั่นถูกต้อง เหมือนรู้ชะตากรรมเลยอะ มารายการนี้
นะครับ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆหน่อยนึง ผมเองก็จะหั่นพริกฮาลาปิโน่นะครับตัวนี้เราจะใส่ลงไปในไส้ด้วย
คนสมัยก่อนหิวก็นึกถึงตากับยายค่ะเขาจะชอบแบบว่าทำอาหารด้วยเตา
อ่า
ทาน
ถ่าน แล้วก็หวานอาจจะฝึก skill การแบบจุดเตาถ่านตั้งแต่เด็ก
เหรอ
ใช่ค่ะจุดเป็นคือ้จุดที่หัวเหม็นเลยนะ
โอ
นะครับทีมงานครับเปลี่ยนเตาแก๊สเป็นเตาถ่านครับ
อืม น้องเขาเล่าครับเชฟ
ครับ
เล่าค่ะเล่าค่ะอาจจะอย่างนี้ก็สะดวกดีค่ะ
ได้ไหม
พอได้ไหมคะ
ดีเลยครับโอ้โหเก่งมากเลยขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะผัดหอมใหญ่คู่ไปกับเบคอนเพื่อต้องการที่จะดึงกลิ่นเขาออกมา
โอเค อืม
ให้หอมครับ กระเทียมเล็กน้อยครับ ตามด้วย เบคอนครับ
ว้าว
อันนี้เราใช้จำนวนที่เยอะนะครับเพราะว่าจะได้แบบมีกลิ่นหอม
อืม
พริกไทยครับ
เดี๋ยววันนี้เราทำอะไรต่อคะ
เราก็จะมีสามเกลอนะครับ
สามเกลอสามเกลอหนูรู้อ่า
เป็นไง
พริกไทย
ครับ
อ่า
รากผักช
อ่
ี
ครับ
า
ถูกต้องครับ
กระเทียม
ใช่
อ่
ไอ้
ครับ
าค่ะ
ตอนนี้เราก็จะปรุงแต่งด้วยซอสหอยนางรมครับ
ซอสหอยนางรมตราแม่ครัวครับ
ค่ะ
ซอสหอยนางรมตราแม่ครัวอยู่คู่ครัวไทยมานานกว่า สี่สิบ ปีเลยนะครับน้องน้ำหวานผลิตจากหอยนางรมแท้รสชาติอร่อยใช้ปรุงใช้หมักได้หลากหลายเมนูเลยครับที่สำคัญมีตราฮาลาลรับรองให้พี่น้องอิสลามรับประทานได้หายห่วงเลยครับ
ค่ะ
ตามด้วยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งครับ
ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองครับ
แล้วก็ตามด้วย
พริก
พริกนะครับ
ปลีที่มันงงๆนะ มันแบบ มันไม่เหนือเลยนะอย่างเงี้ยนะ
ไม่เป็นไรค่ะหวานเชื่อใจในเชฟเอียน
จะผสม
ค่ะ
ส่วนนี้เข้าไปที่เราผัดเอาไว้
ค่ะ
ว้าว
หอมมากค่ะตอนนี้
ขั้นตอนต่อไป เราจะมาทำตัวที่เป็นกะหล่ำ
อืม อ๋อที่คลุกไว้อย่างนี้เป็นไส้เอาไว้ก่อนพักไว้ก่อนนะครับ
ใช่ครับผมเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เราก็จะปรุงเล็กน้อยนะครับมีเกลือ
ค่ะ
โอเคนะครับตอนนี้เราก็ซื้อปลาแซลมอนมานะครับสามารถที่จะซื้อเป็นแบบที่เป็นฟิเลได้เลย
ค่ะ เกลือค่ะ
เกลือเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้จะให้พี่แซคกับน้ำหวานช่วยทำนะครับ
ได้เลยค่ะ
ผมจะได้ยืนมองเฉยๆ มานี่แบบได้สวย ดีอีกทีหนึ่งนะครับ
อ๋อ อ๋อ
คราวนี้เนี่ยข้างในนะครับมีทั้งพริกฮาลาปิโน่ที่ผัดไว้มี
อือหือ
ครับ
หอมใหญ่นะครับแล้วก็มี
อ่า
อือหือ
ปลาแซลมอนเพื่อต้องการที่จะเพิ่ม texture
ค่ะ
อ๋อ
นะครับแล้วก็แบบว่าเวลาหั่นออกมาแล้วเนี่ยจะสีสวยมากเลยครับ
ค่ะ
อ๋อโอ้โห
ครับทำอันเดียวก็พอผมว่า
แล้วครับ
ที่เหลือมันนานเกินไป
มา
อ่า
ช้าด้วย
นะ
เดี๋ยวเหนื่อย
ใช่เดี๋ยวเหนื่อยเดี๋ยวผมก็ไปที่บ้านต่อก็ได้
ขอบคุณนะ ทำกันสองคนดีกว่าไหมเนี่ย
ใช่ใช่
มาทำไมอ่ะ
เออ อยากกลับบ้านอ่ะ
เทปแกล้งน้อง
มาต่อได้เลยครับอ่าเดี๋ยวผมหั่นปลาอ่าผมหั่นปลาให้นี้
ได้ค่ะมาค่ะ ได้ค่ะนักเรียนดีเด่นแบบเราสองคน
อ่า
นี่
ขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะมาทำซอส ที่เสิร์ฟคู่ไปกับจานจานนี้น้องเขาบอกว่า ข้อสามเนี่ย เสิร์ฟคู่อะไรสักอย่างได้ไหม
ค่ะ
อ่า
นอกจากช้อนจานส้อมมีดแล้วเนี่ย
อ่า
ผมก็เลยทำซอสมะเขือเทศตัวนี้ครับที่จะเสิร์ฟคู่ไป แล้วก็รู้ว่าน้ำหวานนี่ก็ชอบแบบ แซ่บๆก็เลยจะทำเป็นซอสมะเขือเทศนะครับเผ็ด
ใช่ค่ะ ซอสมะเขือเทศแบบเผ็ดเหรอคะ
ครับ
โอ้
อืม
ตอนนี้ซึ้งของเรา ได้เรียบร้อยแล้วผมก็จะนึ่งนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ก็ใส่กะหล่ำปีห่อหมูสับแซลมอนนะครับไส้แซลมอนลงไปนึ่ง
โอ้โห ดูมาถึงตอนนี้แล้วก็ไม่ได้เอาแค่หมูสับไปผัดกับกะหล่ำปลีอย่างที่คุณผู้ชมเคยเห็นกัน เพราะมีการแยกทำในแต่ละส่วน ทั้งส่วนของกะหล่ำปลีที่นุ่มแล้วที่เชฟเอียนได้ทำเอาไว้ล่วงหน้าเพื่อไม่ให้เสียเวลา ส่วนตัวไส้ก็จะแยกผัดโดยการนำหอมใหญ่ไปผัดกับเบคอนและพริกเม็กซิกันจาราปิโนเพื่อให้ได้ความเผ็ดอ่อนๆในแบบอาหารฝรั่ง แล้วค่อยนำมาผสมกับหมูบดแล้วห่อกับกะหล่ำปลีพร้อมกับเพิ่ม texture ระดับพรีเมียมตามโจทย์ด้วยปลาแซลมอนที่ยัดไว้ตรงกลาง แล้วตอนนี้ก็กำลังนึ่งอยู่ในซึ้งรอสุก ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะกลับมาติดตามขั้นตอนต่อไปที่เป็นโจทย์ข้อที่สามซึ่งเชฟเอียนเกริ่นไว้เมื่อครู่นี้แล้วว่าจะเสิร์ฟคู่กับซอสมะเขือเทศรสแซ่บแต่หน้าตาและขั้นตอนจะเป็นอย่างไรจะแซ่บขนาดไหนต้องมาลุ้นกันสักครู่เดียวครับ
สนับสนุนโดยตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทอง น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
กลับมาชมกันต่อในช่วงสุดท้ายที่ตอนนี้ยังคงอยู่กับการแก้โจทย์กะหล่ำปลีผัดหมูสับเมนูพิชิตฝันของน้ำหวานภูริตาที่ตั้งไว้ตั้งแต่ตอนต้นซึ่งตอนนี้ก็ได้เห็นไปสองส่วนแล้วทั้งหน้าตาที่เปลี่ยนจากกะหล่ำปลีผัดหมูสับธรรมดาธรรมดาไปเป็นการห่อที่ซ่อนปลาแซลมอนวัตถุดิบระดับพรีเมียมพิเศษมาสอดแทรกอยู่ในจานนี้ตามโจทย์แต่ก็ยังเหลืออีกส่วนที่เป็นโจทย์ข้อที่สามที่ต้องเสิร์ฟคู่กับอะไรสักอย่างที่พิเศษอย่างน่าอัศจรรย์ฉะนั้นเราไปติดตามขั้นตอนการทำซอสมะเขือเทศรสแซ่บตามที่เชฟเอียนได้เกริ่นไว้เมื่อสักครู่นี้กันเลยครับ
ก็จะให้ น้ำหวานนะครับช่วยเด็ดใบไทม์ให้ผมหน่อยนะครับเพราะว่าต้องการที่จะให้แบบว่าซอสมะเขือเทศเรามีกลิ่นหอมใส่หอมใหญ่เข้าไปในกระทะก่อนเลยน้ำมันนะครับ ไฟอ่อนๆนะครับไม่ต้องแรงมาก กระเทียมนะครับ
หอมมากค่ะ
มะเขือเทศเข้มข้นครับหนึ่งช้อน นะครับตัวนี้เป็นซอสมะเขือเทศสดที่บดบดมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อืม
เราจะใส่ไว้ส่วนหนึ่งก่อนนะครับ
ค่ะ ว้าว ว้าว โอเค
อุ้ย มันเผ็ดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
รู้จักคำว่าพริกโดดไหมคะ
อ๋อ
รู้จักคำว่าลูกโดดไหมคะ
จะเอาไหมอ่ามาเติมเข้าไป
ไม่ใช่ค่ะเนี่ยเพราะว่าพริกอะสีแดงใส่ใน
ซอสก็มีสีแดง
ซอสสีแดงลูกโดดเลยค่ะ
อ๋อ
จะนำซอสมาใส่จานแล้วครับ
อ๋อโอเคค่ะ
อืม จะเสร็จแล้วเหรอครับ
ใช่ครับ
อ้า
โอ้จะได้กินแล้วค่ะ
วว้าว ก็เอาซอสมะเขือเทศ ที่ปรุงมาวางเป็น้พื้น
โอ หอมไหมคะ
ในซึ้งก็ควันฉุย
โอ้ อันนี้เมื่อกี้ประมาณสิบนาทีใช่ไหมคะ
ได้ครับผมสิบนาทีได้
นี่ไงที่เชฟบอกว่าพอหั่นอ่าพอหั่นแล้วเดี๋ยวจะเห็นสีสวยโอ้
เอาหั่นหั่นเฉียงเฉียงนิดนึง โอ้
ว้าวผู้ชมทางบ้านเห็นเหมือนเราไหมนี่อ
โอ้
สุกกำลังชุ่มฉ่ำเลย
่า
ว้าว
อ่า โอ้โหนี่มันคืออะไรกันนี่
จานนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเชฟขอตั้งชื่อจานนี้ว่ากะหล่ำปีในสวนพริกมะเขือเทศครับ
กับ โอ้โหเมนูพิชิตฝันของน้องน้ำหวานครับ
และนี่ก็คือกะหล่ำปลีในสวนพริกมะเขือเทศที่แปลงโฉมจากกะหล่ำปลีผัดหมูสับที่ตอนนี้กลายเป็นเมนูสุดหรูหราฉีกหน้าตาเดิมๆไปในอีกรูปแบบโดยที่ตัวด้านนอกจะเป็นกะหล่ำปลีนึ่งจนสุกนุ่มส่วนด้านในจะเป็นไส้หมูบดปรุงรสที่มีส่วนผสมของหอมใหญ่ผัดกับเบคอนและพริกเม็กซิกันจาราปิโนที่ให้รสเผ็ดอ่อนๆและสอดแทรก texture ระดับพรีเมียมไว้ตรงกลางไส้ด้วยปลาแซลมอนที่ให้ความสุกกำลังดีวางเสิร์ฟอยู่ท่ามกลางสวนซอสมะเขือเทศที่ผสมความเผ็ดของพริกแดงจินดาลงไปเล็กน้อยให้เสมือนเป็นลูกโดดเพื่อตัดเลี่ยนซึ่งรสชาติทั้งหมดจะสามารถพิชิตฝันน้ำหวานภูริตาได้หรือไม่ไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ
ในเวลาที่น้องน้ำหวานจะได้ชิมเมนูกะหล่ำปลีในสวนพริกมะเขือเทศแล้ว
ค่ะ
ครับ
อ่าเชิญเลยนะครับ
ค่ะ
มา
มาค่ะได้
ตกลงอ่ะ
ต้องลองเลยได้
ได้เลยใช่ไหมคะเชฟ
อ่าได้เลยครับ
เลยชิ้นกลางเลยครับ
ได้ค่ะชิ้นกลางเลยนะคะ
อ่า
เป็นสุภาพสตรี คำเล็กๆค่ะ
อ่านี่เล็กแล้วเหรอครับอื
<laughs> คำเล็กๆอืม
มอ่า
กินแล้วนะคะ
ว้าวเอาใจช่วยน้องน้ำหวาน
ขอลองชิมหมู
กลืนน้ำลายอยู่นั่นแหละครับกลืนไม่หยุดเลย
ค่ะหวานเห็นด้วยค่ะเชฟเชฟพูดเลยค่ะ
อืม
ตอนนี้น้ำหวานตักพริก
โอ
โดยเฉพาะเพิ่ม
๊
ใช่
ยลูกโดดลูกโดดเขาบอก
เข้าไปเลยนะ
ลูกโดดลูกโดด
ลูกโดด
ลูกโดดแบบที่ว่า
โอ้โฮ
อืม
อื้อฮือโชว์โชว์ทางกล้องดีกว่าครับอย่าจะโชว์เชฟเลยครับ <chuckles>
อืม อ
โอื้
อืม
ม
ถึงเวลาแล้วครับที่น้องน้ำหวานต้องบอกแล้วครับว่าได้ชิมเมนูพิชิตฝันกะหล่ำปลีในสวนพริกมะเขือเทศเป็นยังไง
อือฮึ อืม
อยากจะบอกว่า ไม่น่าเชื่อ
ยังไง
เชฟทำตามที่ขอได้หมดเลยอะ
เหรอครับ
อื
ใช่
ไล่
ม
ค่ะ
ไหมไล่ทีละข้อหน่อยนะ
อันแรกหวานขอว่าขอให้เป็นกะหล่ำปีมีหมูสับ
อ่า
ครับ
อ่า
แต่แบบเพิ่มความหรู หรูมาก
อือฮึ
ใช่
หรูสุดๆค่ะ แล้วก็อย่างที่สองหวานบอกว่าขอเป็นแบบ texture feeling มีรสชาติแบบกรุบกรับเวลากินเข้าไปให้มันแบบมีอะไรที่มันมากกว่าเดิมกว่ากะหล่ำปีหมูสับ
แล้วเป็นไง
ทุกคำตั้งแต่กะหล่ำปีเลยค่ะ
อ๋อ
คือกะหล่ำ
อ๋อ
อืม
ปีเนี่ยเห็นอย่างเงี้ยคือจะยังมีความเชฟจะทิ้งความแบบกรุบกรุบให้นิดนึงให้ยัง
<unintelligible>
อื
แบบเคี้ยวแล้วมี texture แล้วก็
ม
ครับ
หมูเมื่อกี้หมูใส่พริกอะไรนะคะ
เป็น Jalapeno ครับ
ฮาลาปิโน่
อืม
ก็จะมีความคือเมื่อกี้คำแรกกัดเข้าไปของหมูอะก็คือเจอพริกฮาลาปิโน่ก่อนคือมันจะมีความหวานความกรุบความหอมคือแบบมันนัว
อืม
อ่า
แล้วก็อันนี้เมื่อกี้ที่เชฟบอกก็คือแซลมอนใช่ไหมคะ
ครับ
เนื้อกำลังดีจริงๆคือเมื่อกี้เชฟบอกว่าให้ลองกินแบบแยกก่อนก็ลองแซลมอนแยกโอ้อร่อย
อืม ครับ
อ๋อ
อร่อยมากแล้วพอกินรวมกันคือเข้ากันมากแล้วก็อย่างที่สาม
อืม
มีสามอีก
ขออะไรสักอย่างที่เสิร์ฟ
คู่ไปด้วย
คู่ ก็คือเชฟก็เลยทำน้ำซอสน้ำซอสมา
เป็นส ครับซอสมะเขือเทศใช่
ซอสมะเขือเทศ
ให้เราเชฟแอบรู้ว่าชอบกินแซ่บก็เลยแอบใส่พริกเข้าไปให้เจอ
แบบสด
อ่า
ลูกโดดคำแรกหวานกินแบบไม่มีพริกก่อนก็จะเป็นแบบอารมณ์เป็นกะหล่ำที่มีความหรูมากขึ้นแต่พอกิน
อืม
อืม
พริกเข้าไปปุ๊บเออมันชูรสอ่ะมันเลยเหมือน
อ่า
อืม
เป็นรสชาติอาหารไทยอีกอันหนึ่งที่แบบเอ้ยอร่อย
อืม
อร่อยเลยค่ะชอบมากเลยค่ะจานนี้
อืม แสดงว่าพิชิตฝันน้องน้ำหวานทั้งสามข้อเลย
ดีครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อวันนี้ขอบคุณน้องน้ำหวานครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับน้ำหวานครับ
ขอบคุณค่ะ
เรื่องราวของน้องน้ำหวานสตอรี่ที่ผูกพันกับทางบ้านคุณตาคุณยายที่เชียงรายวันนี้ทำให้เมนูกะหล่ำปลีหมูสับธรรมดามันกลายเป็นจานพิเศษจานเดียวใน
อืม อือฮึ
ค่ะ
โลก
ผมว่าวันนี้เนี่ยจานนี้ออกปุ๊บแล้วนะครับคุณตาคุณยายไม่เหนื่อยอีกต่อไปแล้ว
ครับ ทำไมครับ
ก็ทุกคนสามารถทำได้
อ๋อชวนหนูมาทำได้ไหมครับ
<laughs> ไม่อย่าไปให้คุณตาคุณยายแบบว่า
ถ้าให้คุณตาคุณยายทำเหนื่อยกว่าเดิม
จุดเตา จุดเตา <laughs>
อ่ะงั้นเรามาตามกันต่อนะครับในวันเสาร์หน้า เก้าโมงครึ่งทาง Workpoint ช่อง ยี่สิบสาม แห่งนี้ซุปตาท่านไหนจะมายืนอยู่ตรงนี้และเขาหรือเธอจะมีเมนูพิชิตฝันอะไรให้เชฟเอียนของผมได้รังสรรค์ครับวันนี้เราสามคนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้ำหวาน
ขอขอบคุณ บริษัทตราแม่ครัวจำกัด
แล้วใครนะคะที่ดูเมนูของหวานแล้วเนี่ยเราก็อยากจะดูเมนูอื่นเพิ่มเติมนะคะ กด subscribe ช่องสถานีรักโลกด้วยนะคะ กดเลย